อันนี้ตำมันนั่นเลยตำข่า ตำข่าตำข่าตำหมักพริกท่านผู้ชมเนาะ เป็นบ่น้องใจห่อ
โอ้ลองเป็นภาพเฮามาเป็น
<laughs>
มามันตะคือฮะ
นายกี้อ๋อในอันน่ะตะนายแล้วก็
งาม
เออกีล่ะตะต้นอหนึ่ง
จอย
ไป
ผัวคอยเป็นแบบนี้แต่ก่อน
อืม
ผู้ใดเฮ็ดงามก็ได้ผัวงาม
ลาชลาช
อืม
เนาะใช่
งามชั่วหัวครับ
ผัวเราคือ กบ
ตาย
เฮ้ยคือบ่งามแล้วเขา
งามบ่ สบายดี FC ละ
สบายดีจ้า
สบายดีเด้อท่านผู้ชมตามต่อกับ EP 2เนาะ เกียมงาน แต่งของ
ชีวิตของ
ชนเผ่าบลูท่านผู้ชมเนาะ
ชาวรู
งานแต่งเตรียมงานแต่งเนาะในชนบทเนาะน้องใจเนาะโดยนำหน้าพาทางมาน้องใจเป็นไกด์เนาะพาชมบรรยากาศในหมู่บ้านพร้อมการเตรียมงานเนาะในหมู่บ้านเพิ่นเฮ็ดใดๆท่านผู้ชมเนาะซึ่งน้องใจมานอนนี่คืนหนึงแล้วท่านผู้ชมเนาะหนาวบ่นอนเมื่อคืน
บ่
บ่หนาว
อยู่นี่ว่าลาวเด้เนาะอยู่บ้านคอยลาว
อยู่บ้านเฮาคือหนาวเนาะ เจ้านอนเมื่อคืนนี่บ่หนาวบ่
บ่
แสดงว่ามันป่าหลายบ่แบบ กกไม้หลายหั้นนะ
มันป่าลายแบบอยู่ในลึก
มันอยู่ในกลางปงกลางป่าอยู่ใน โศกในเหวพร้อมมัน มันเลยบ่หนาวคือบ้านเฮาเห็นบ้านเจ้าบ่แคมทางมันหนาวแบบนี้นะ
หนาวเฮาหนาวอยู่เมื่อคืนนี่จ้ะ
แต่มานอนนี่กลางคืนบ่หนาวเนาะ
กลางคืนก็บ่หนาวนะ
ย่านว่าหนาวอายๆโอ้อีต้นเด้
หรือความ
เห็นน้องใจไปอีต้นเด้ท่านผู้ชมแบบโอ้แบบมันเข้ามายันหนาวยันหยังหั้นนะ
ย่างไปได้ย่างฮอดบ้านนาเลินแล้วก็ขี่รถอีแดะ
อ๋อ
แบบนี้
บัตรส่งนางนี่บ่
แม่น
ส่งนางนี่เฮาสิบ่ได้อยู่นำท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้มื้อเกียมงานแต่งมื้ออื่นละมื้องานแต่ง และมื้อฮื้อแล้วเป็นมื้อส่งนางน้องใจจะไปส่งนาง ส่งเจ้าสาวเมื่อบ้านเจ้าบ่าวอีก ส่งเมื่อบ้านเจ้าบ่าวแล้วก็ในนอนพุ่นบ่
นอนอยู่พุ่นเลย
นอนอยู่พุ่นอีกนอนอยู่พุ่นอีกคืนหนึ่งจังได้กลับมาฮอดเฮือนฮอดซาน อู้น่าจะประมาณ 3-4 วันพุ่นล่ะจังฮอดเฮือนฮอดซานบ่ได้เฮียนเลยงวดนี้ เนาะ
ขอโทษ ขอโทษขออภัยเด้อ
<laughs> บ่ได้เฮียนเลยเพิ่นว่าอยากเฮียนอยู่
เดี๋ยวกระดอกบ้านเฮาอีก
ต่อมาก็ดอง บ้านน้องใจบ้าน
บ้านน้องมิง
ดองของ พี่ชายของอัน น้องมิงอีกเนาะ
แม่น
ยาวเลย
บ่ได้เห็นเลย
ตาย บ่ดองอยู่บ้านให้แม่ซอยเวียกก็ได้ เจ้าไปเฮียนก่อน
มือดองแท้ค่ะ
มือดองจังไปเนาะ ไปท่านผู้ชม อันนี้ตำมันนั่นเลยตำข่า ตำข่าตำข่าตำหมักพริกท่านผู้ชมเนาะ ตำใส่ครกบักใหญ่เลยเนาะ
กลอกเราไม่ตาย
กันเก่ง กันขังจะด้วย
ผู้นี้เคยถ่ายแต่เดินมันชวนบ่ไหม มันชวนบ่ คอยลืมแล้วซื้อเจ้าไหนได้ซื้อเจ้าน่ะ
แค่ละทุกครั้ง
แล้วมือไม่คือคลีนนึง
ปลี
ปลี น้องปลี เยาไม่มานะ เอาอีกอย่างนึงบ่
ทำไอ้แนว
เนื่องบ่
เออ
ยังอยู่ได้
อ่ะ น้องไอ้แนว
ยาวไหมได้
ฮะ
ยาวไหมมานะ
เอาเยะ
เฮ้ยอยากทะยอด
ตำขา
โอ้ยสุดใหญ่บ้าน
ขาป่านะ หอมนะ หอม
อ้าวที่ไหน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 หมูโตโจก็ข้างให้ติดดอก ยายนี่น่ะ
ได้เตียวดูวัดน้ำมัน
ถ้าตอนดูอะไร
ฮ้อน ฮ้อนเอาอันนั้นมันมั้งอันนี้เอาขี้มันมั้ง
นอนข้างในเตียงเหมือนมีเนวดูพวกตะโย
ที่จริงบ่ฮ้อนก็ได้เนาะ
ตั้ง
ตำคือมันแรก
ก่อนหนึ่งเป็นข้าง
ไปก็เจ็บ ตอนนี้
เยี่ยมเลยจ้ะ
น้องใจเซียน ตำ มาเพชรเพิ่นกะโคแล้วบ่น้องใจ
อาหิ
บ่ได้คั่วเลยบ่จัก
แล้วเพิ่นบ่ได้โคเลย
โอ้ยกูไว้ห่อ
บ่ได้คั่วเลยมันเผ็ดห่าวธรรมดา
เพิ่นคือบิโคเนาะ
อาจจะบ่ฮู้นะ
เจียงว่าจะเจียน
เพิ่นโคแล้วมันจะหอมได้
ใส่เกลือพร้อม
ไปก็
เออบานเพิ่นเฮ็ดอันนี้เนาะบ่ใจ บ่เบิ่ง
พระเจ้าก็สิว่าหนึงว่าเฮียนฮู้แบบผิดๆหั่นละ บ่มีผู้นำพาเฮ็ดเด้
เพิ่นให้พัก
เอาคืนแล้วเอา
มาเต็มหน้าจอเลยแหละเอ้ยนี่
<laughs> ซีมคักเด้อ
เอา
ไปอยู่ข้างๆเพิ่น
ตอนเช้าเลยเราบ่เอา
เออ
เจ้าบ่ต้องเอาก็ได้
เออ
เขาแพงแล้ววะ
เราให้
คนงามเนาะ
เขาให้พักเขาให้พัก
ตัวเพิ่นต่ำก็ลุงอาน้องใจแล้วเพิ่นให้ยืนอยู่ เออเพิ่นต่ำเอาบัดนี้เนาะ
เจ้าน่ะแบกเองเขาไม่ได้แบก
ฟืนมันเป็นกองเนาะฟืนเนาะ
กินวัว
กินงัวบ่
คันแม่นเพิ่นโคนี่ให้สบาย ยันเลยพี่เขาเจ้าเฮ็ด
บ่บ่บ่
บ่แม่น
บ่แม่นเขาบ่ฮู้เขา
โคฟื้นก็ได้
เขาเจ้าบ่ฮู้
สู้ๆอันนี้อยู่ข้างๆเขาเอ้ยฮันหมู่รุ่นเดียวกันบ่ ไปยืนใกล้ๆเพิ่นนั่น เออ เพิ่นญาติเอาเลยเนาะสากเนาะ
เชื่อเราเชื่อใหม่ ไปใช้
ลุงเชื่อเขาเจ้าบ่นั่นนะ คนงามเขาเจ้าเคยยืนเบิ่งซื่อเนาะ เขาเจ้าญาติเอาเลยเด้อ
โอ้ย
หอมเนาะบ่จ้อยข้าวคั่วเพิ่นคือบ่เห็นตำ
พริกมันสิบ่
แล้วให้คอยเฮ็ดกินตำบักหุ่ง
โอ้เพิ่นให้ตำบักหุ่ง
เราบ่เฮ็ดก็ได้เราบอกว่า
แปลว่าเจ้าเป็นเชฟเนาะไปหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้เพิ่น
<laughs>
เพิ่นบ่ให้ตำแต่นี้เพิ่นสิตำเอง พอตอนเช้าน้องเฮ็ดกิน
ใส่เกลือพร้อมนะให้มันแหลกง่ายแล้วเนาะตามเบิ่ง
เออเพิ่นมีเอาใส่มือนี่เพิ่นเอาโบ่งได้เพิ่นจังโหน <laughs> แต่ปกติ คนลาวเราเพิ่น อยู่มาอยู่ใกล้กล้องแล้วมันสิเต็มหน้าจอแหละ เพิ่นงามเว้ย เพิ่นให้เฮ็ดกินเพิ่นว่าเพิ่นบ่ให้งั้นพื้นน่ะไผไปเอาหั่นแหละ น้องใจห่อข้าวต้ม เออทางนี้
ขึ้นมาเฮือนเพิ่นก่อนแซ่โจนแซ่โจน
จอนนะ
<laughs>
เรา
เลยเอามีแต่อยู่
ผ้าใส่เลย
และต้องเข้าเป็นเกลือเนี่ยต้องก็ค่ะ
กำลังห่อข้าวต้ม
เ
เลย
เจ้าสาวก็งาม
โอ้ยเยอะยาวปองเปล่าเนาะ
แล้วมันจะ โอ้ยมาห้ามห้าดง
เอาเลยเอาเลยเอาแบบ
ผู้ใดเจ้าสาว เคยถ่ายเพิ่นเทื่อเดียวลงซ่องสำห้องซ้ำ
ผ้านั้นเลยได้บ่
เอาส่งรักก็เคยลงเลยเนาะ มันชวนบ่
มาชวนมัน
โอ้เพิ่นคือสิไป
สื่อหัวสื่อคือคนเวียดเนาะสื่อหัวเนาะ
เออเดี๋ยวชาไม่ได้
คล้ายๆคล้ายๆคือสิดาเออคือสิดาเลยคือใจเนาะหน้าตาเพิ่นเนาะ
Cái nợ sắp áo ấy là chuyện
แซ่บเอ้ย
ใจนะ
con mới ăn cứ ở phía ăn xem cứ
ทาเลย
ก่อนเมียงกัน
ờ
น้องชายบ่
ừ
อันนี้ของแก้มมืออื่นนะบ่นี้น้องใจ
ra ăn chỉ xem cứ
แม่
เออแมน
ช่วงหนึ่งไปเฮ็ดงานอยู่ในเมืองเดบัดดงเนาะ จักเดือนเฮ็ดอยู่พุ่น
ซอง
สอง
สอง น้องใจน้องใจอะไรจังมือหานเดียวกัน
ได้ <laughs>
<laughs> สองไอ้น้องมันอยู่หานเดียวกันได้ เอ้ยออกก่อนบ่
แม่นเอื้อยบ่เฮาไป
ผู้ได้ ผู้ได้ไปก่อนผู้ได้ไปหลัง
ต้องทนก่อน
เราไป
เราไปก่อนเนาะ น้องใจไปก่อน
เป็นได้คือออกเฮ็ดสองเดือนคือออก
บ่ได้เอาไอ้ทองเราไอ้ทองเราเบอร์ทองเรา
lên
จู้สังเลียตา
บ่ไหวบ่เงิน
ngạ
งานหนักบ่
มันนักเด้ประบี
vào mà mẹ mẹ ấy mòn đông này
อ่าเงินเดือนน้อยเงินเดือนน้อย
เดินน้อยอยู่ไว้
โอ้ดนเลยเราก็ตั้งแต่พุ่นยังหาก
mà không ban trong buôn là ban
มาแต่งงาน เจ้าบ่าวคนบ้านใดเจ้าบ่าวนะ
ban lông
เรา
บ้านสลงทางใดบ้านสลงนะ
cái
จุกแก
đáp cai cái nếp cái nó bùa cái này rơ
อยู่ ทางใด
ทางบ้านบัวพุ่นบ่
ป้าอยู่ทางลำบัวบ่ไกลเด้
ความเซ่บ่ความเซ่
ờ thì bằng hiên kia
เออ
ทางบ้านนาโทนพุ่นบ่
ờ
โอ
hắn mà vàng đào kìa
้
เลาะมาหุงให้กินเลยนะ
เอาคำมีแต่
mà không không lên thế lại không
อวยพรล่วงหน้าและทางเฮาในกัน
ต้องเอาอาทำใจเราไม่ช่วยเลยตัว
มันยังมีซุกตัวนี้นะ
หมดนะ
Anh lên
ตัวซุกอยู่ต้นหูน้องอันน้องใจ
ấy anh phải quạt phải
อยู่ต้นหูตัวซุก <laughs> คอยเห็นอยู่
phải
ทางพุ่นเนี่ยมาแต่บ้านไหนทางพุ่นนะ
ờ anh phải
พุ่นนะพุ่น
อันนี้หมู่เดียวกันตี้นี่
วิไล
วินี่บ่โอ้
โอ้เป็นผู้สาวหมดเลยตอนยังน้อยพักแลนปุ๊บเฮาเลยเนาะมาใจ
<laughs>
มาปีแล้วแลนป๊บเลยน้องใจเอ้ย มันคือน้องใจได้
กูอยาก
ฮะ
เอาไปทางใดอีกบัดนี้
มันยังไปใช้บัดนี้
เอามาหุ้ง
ไปไปไป
อ๋อ
หมดแล้วแต่หมดแล้วบ่
น้องใจลงแบบใจหายรีบมาเจอ
หมดหมด
ไป
มื้ออื่นแล้วดองเนาะมื้ออื่น งานกลางเว้นบ่ โอ้สิได้มาบ่เนาะมื้ออื่นเนาะ
เอามา
<laughs>
ไอ้จูนนะเก็บปล้องนั่นแหละครึงน่ะ
บอกได้บ่ว่าค่าดองเท่าใดค่าดองน่ะ
โอ้ยมาไปงีน
เออเอา
หาแชน
เท่าใดก็ตามให้อยู่ดีให้ค้ำให้คูณให้สร้างครอบครัวให้ ได้ลูกได้เต้าได้หลายเด้อ
บนคาดองจอละใช้โมง
ยินดีนำยินดีนำ
là bơn chị gia đông lại đông kỳ chứ.
เอาเป็นเฮือนเป็นซาน
Bơn cho na bơn trộm hầm họ tàu.
แตะก่อนนี่โอ้ยมาเฝ้าถ่ายเรามันเป็นธรรมดาเด้ <laughs> แล่นใต้แล่นเหนือเนาะบ่ได้ถ่ายซ้ำสุดท้ายกัน เราอายเด้ เห็นเรางามดอก
ไอ้ไม่หนา
เสร็จสะออนเรางาม
เจนเจนกลาง
Đây nó cha khang.
ตอนช่วงหนึ่งก็เห็นเราไปเฮ็ดไปขายเครื่องอยู่ แถวบันดงพุ่นแหละท่านผู้ชมเนาะเราไปขายเครื่องได้2 เดือน เห็นอยู่
Nó đông cho rồi đợi cô gia cái hàng bên.
มื้ออื่นบ่เจ้าบ่าวมามื้ออื่นบ่
Nó thôi.
ปะนาวเนาะ ขางัว
Đang tân hào tôi thằng nó xuôi.
ขางัวบ่ทางนี้เฮ็ดหยังทางนี้ขางัวบ่แม่
ไอ้นายโยช่วยเงือ
Nó vô
โอ้
ช่วยเพื่อนได้แล้วก็ช่วยจอ
xuôi.
อื
Đang đang là bài trò chăng là bài trò.
ม
Không xuôi.
ทางเจ้าบ่าวเอาช่วยไปแล้วเนาะคันหมูงัวก็หมูเนาะ
Ờ. Ừ.
ทางเจ้าบ่าวยังบ่ได้มามอบให้เด้ท่านผู้ชมแรงๆจะหน่อยเห็นเพิ่นมามอบให้ละ
Nó đang.
แค่น่ะเอาไหม
Nên đây là cuộc giác là oi oi mà o đây là bàn nặng.
<laughs>
เน่นเน่น
เออ
อะไร
Còn nêu này lại còn không nè. Cái làm con mà.
สองเราท่วงทบจอยกับสาวผู้ไทยตุ้ยเราว่าตุ้ยขึ้นเดี๋ยวนี้อ้วนขึ้น
Cha đợi đau quá bỏ lại hả mà.
โดย อยู่นี่แหละจนค่ำหมดแล้วจังเมื่อ คันลูกอยู่เฮือน บ่ให้นอนนี่เลย ก่อนเยี่ยม
Cái nhầm nó có bao mà đang.
<laughs> แต่บ่แก่
cái là đâu nhà ba trên này kinh chú tụi bà
Con nào
เออจู
con nào pa ăn pa.
อ่า
Pa quá pa cha đong hoa nè. Lại đau luôn mà bữa nay chỗ này là.
กรอแท้
Cái lại nhỉ.
โอ้แต่บ้านเมื่อแต่แสดงหมดแล้ว
โยตรังตา
กรอบบ่
ไม่เรียวช่วยได้แค่ไหน
คุณให้ล่างก่อนจะกิน
ช่วย
คัน หมูหุงนี่กรอบเนาะ ห่อข้าวต้ม
มีปลาแดกต่ำแซ่บ
แม่นบ่ใบแคมบ่แม่นใบแคมนี่เนาะ
อ่ะปะไดไอ้ตาไอ้มาจวกแมง
ไอ้แต่เมื่อได้จูไอ้ดอง
โอ้ ทางเมืองอะ
โอ้ยทางเมืองอะ
โจ้นะไอ้เป็นปะดง
เอ้ยก็มาจ้า
คนมันเข้าอ่ะ
ดู40,000ว่าได้สิได้
ไหนมาตาจ่าแล้วบุญมาบุญแปลกบุญกันโตมาไอ้แต่มายัง
จะต่ำได้เลยแหละจะต่ำวัน
คนเฮา ใบยังนี่เคินใบยัง
สลาสลาลุง
ชาลุง
หอมเนาะ
รอชลาลุง
สลาลุง
เอาสบาย
ตัวนี้กับใบแคมตัวใดหอมกว่ากัน
เอาสบายใบดอกกระเจียวเขาเหรอมันหอม
ตะเกิน ไอ้ดอกเจียว
สาบะเขาเอิ้น
บ่แม่นเราก็ฮู้จักคือกัน
ยากดอกเจียวในลุงนึก
บ่แม่ ลูกสาวคือตั้งชื่อหัวหัวนี่ภาษาเวียดเด้หัวน่ะ
เออชาวเวียด
<laughs>
จังหวะพี่เหี่ย
เกิดมันก็บอกวิแน่
ผู้นี้บ่มือข่อยมาปีเก่าก่อนดองนะ
เออ
เดี๋ยวลูกจะคนละ
ห้อง
สองคน
ไหว
อันเริ่มละสูงสูงห้องดับสวยติดตัว
<laughs> 2 ปีก่อนแม่นบ่ได้แต่2 ปีมั้งเถอะเนาะ
เออ
ตอน
บื้นเนาะบาร์มอนี่
บากะมอเลยได้
บาร์ลำเต้
แม่นแหละ
เอาเฮินต่างหากเลยดิ เอาเฮินต่างหากนะ
เอาขึ้นตัง
cái nọ là câu thằng này cái tuồm này này trái à tuồm này này có đáng <laughs>
เอา เฮินมาใหม่ก่อนนะ
ตะตัวเงียบต้นอ่อน
tuồm
บ่แหละ
เอา
tuồm là tụ ông
ใหม่ขึ้นมา เด้อทำงานขึ้นมา
แม่นบ่
Đúng á.
หมู่มื้อนี้ไปใช้ได้น้องใจโพอยู่ดิ
อืม
ผมกิน
ไปchú đông ăn kia
เป็นตาแพงเด้อพุ่นน่ะ
อืม
ไปมันมานั่งกับน้องใจนี่เนาะ เข้ากันปานหยัง
ถูกกินเลย
คู่จิ้นเลย ดันดันนั้นเดี๋ยวไปหาเรามาดัน
บ่อยากก่อน
คนนี้ก็งามแต่ก่อนให้งามกว่านี้แต่ก่อนน้องหัวนะ
à
โอ้ยงามงามน้องหัวนะ
khảo
งามทางเลย
นั่งอะไรงามหันงามจนงามมาได้
คือน้องใจงามแบบนี้แหละแต่ก่อนนะ
ละใจเช่าเขาละอันไป
<laughs>
กันอ่อนอ่อนนิก
หมู่ไปถ่ายแต่ก่อนคือคุยปบใต้ปบเหนือ
โยก็ตูนที่คุยเต้
<laughs>
เนาะไปก็เนาะไป
ก็ชิตะ
ไอ้ปลูเฮามันก็มวยตาไหนมันยิ่งอยู่ชิตะ
เฮ้ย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 เพิ่มเพิ่มเนาะ
เงื่อนใหญ่หมดแล้ว เป็นบ่น้องใจหอ
กูลองเป็นแพบมังมาเป็น
มามันตะคือฮะ
งาม
นายกี้อ๋อนายอันน่ะตะนายแล้วก็
กี้ล่ะตะต้นอ่อน
จอย
ไป
ผัวคอยเป็นแบบนี้แต่ก่อน
น้ำใส่
ผู้ใดเฮ็ดงามก็ได้ผัวงาม
ลาลา
อืม
เนาะใช่
งามทั่วครับ
หัวเราคือกบ
ตาย
นี่เด้
ไม่ใช่บอลล่าไม่ยว่า
บ่ได้คนงามได้ผัวบ่
เขาเจ้าเห็นเจ้าอยากยิ้มเลย
บ่รอดดอก อืม
มันสิตาย
เอาเว้าเขาก็
บัดเพิ่นอีกถ้าเบิ่งเด้อบ่จะมาดองเพิ่นเด้อเว้าคืนเด้อ
เออ เขาบ่ได้หาคนรอเขาหาคนที่ฮักแพงเขา
แบบ
อืมคนที่เขาดูแลได้แล้วเขาก็เอา
เออ
เบิ่งแล้วไว้ใจแล้วเขาก็สร้างเป็นครอบครัว แม่นจะเอาคนหล่อคนหล่อเฮ็ดหยัง
ลูกไก่ลูกไก่
อืม
เขายังเอาคนรอ
เฮ้ย
โอ้ย
จนกับคนรอ
อืม
น่ะ
โอ้ยยี่นั่นน่ะ
แต่โอ้
โล ตัวเมื่อตัดทางไงโล
น่ะ
โอ้
ลูกโอเค
cái nào có đằng mà
รอกินบ่ได้เลยน้องใจเอ้ย เบิ่งอ้ายเบิ่งอ้ายนี่ก็ฮู้แล้ว
ยังเอาเมียงามดี
อืม
พอสิได้เด้
อย่ายองนะ
กันเร็วไหมน่ะ
ไอ้จอยเอาผู้ไทย
อย่ายองคอยนะ
จ้างกันแบบอ่ะว่า
ไอ้บ่
อ้ายนี่บ่ได้รอบ่
พาเราลำบากแท้
บ่ อ้ายบ่ได้รอบ่ <laughs> โอ้น้องใจตาบ่ถึงนะ
เอ้ยงามกลัว แต่จะพาเอ้ยลำบากเบิ่งทาง
โอ้ย เอื้อยเจ้าแล่นตามอ้ายนำอ้าย ความอยากได้อ้ายซ้ำไปซ้ำ
แต่เออทื่อและเอ้ยมาอยู่น้ำพ้นทื่อและแต่เออไอจะเว้าบิอย่าไปเทงเอาเด้อ
เอ้าเดี๋ยวเออกูตามลังคอยตามลังลาว
ป้าบัดนี้หนาวเด้อคือมาอยู่เทิงเนาะเอามานั่งแล้วนะ
ให้หนาวดีกว่า มันร้อนอันนี้
แม่น ไม่หนาวบ่ไม่เด้อ
ไม่น่า
หนาวใช่บ่ บ่ฮ้อนบ่
กะไปเลยโจ้โจจานค่ะโอ้ยมียังนำมาทายจะอมครองในห้องหลัง
อุ้ยหนาว
<laughs>
ค่ะเต้ตะ
ไป
น้องใจเฮ็ดได้เนาะ
มียังตะในโน่นยิงอ่ะ
อืม
คือเอ้ยอันกระตะกอกกลมเชาเชาบดาวเลย
เฮ็ดได้
โอ้ยไปเด้
เขาเจ้าก็เฮ็ดแต่ละเฮือนเฮ็ดมาซอยนั่นน่ะ
อืมก็มาซอยในบ้านเดียวกันเนาะ ไปหายัง ไปหายังน้องใจ
ของไทย
ฮะ
ของไทย
ได้ยังล่ะบัดนี้ ได้หัวสิงไข่ บ่มี <laughs> เขาเจ้าบ่ได้ปลูกเนาะ
เจ้าพูดมันตาย
มันตาย มันคือบ้านเฮาได้บ่อึดได้หัวสิงไข่เนาะบ้านเพิ่น ยากเลยท่านผู้ชม เอาข่าเด้น้องใจนี่
ตาย
ยุบเอาข่าให้น้องใจ อยู่นำเพิ่นดนๆนะฮะ โอนหลายแล้วหลายแล้วเออเอาไปซำนั้นพอไปจะถามเอื้อยจะพร้อมใส่หลายซำใด หาหัวสิงไข่บ่ได้เด้ น้องเพิ่นตำหัวขา
เดี๋ยวปะ
ยังบ่แปะ
โย่
<laughs>
ทายเลยแหละทายเลย
อันนี้
ทาย
ปบไปปบมาเลยท่านผู้ชม
ทาย
ย่าน ละอายกล้องละอายเพิ่น
ว่า ยังตัวเลี้ยวหอ กรอบไหนเตียงเจ้า
ตำหัวข่าตำหัวข่าตำหมักพริก
จำไม่เตียง บอกเดิม ดูเด้อ
ฟืนนี่ตำมื้อเช้าเนี่ยท่านผู้ชมฟืนนี่น้องใจเพิ่นว่าเขาไปเอาแต่เช้าๆ ไปแบกหาบไผหาบลาว แบกไผแบกลาวเนาะไว้มาคั่วงัวคั่วแบะคั่วหมู ฟืนนี่ ซึ่งเฮามาบ่ทันตอนเช้าๆเลย เนาะ ส่วนประเภท พวก งัวบ่หรือหมูบ่ของอยู่ของกินเตรียมงานมื้ออื่นต้องแม่นทางเคยมามอบก่อนท่านผู้ชมถ้าทางเคยมามอบให้ เป็นประเภทหมูบ่หรือมาหยังบ่ก็เขาเจ้าจะคั่วท้า มื้อแลงนี้เนาะหรือว่ามื้ออื่นเช้า ทางเคยมามอบจึงสามารถเฮ็ดได้เด้อท่านผู้ชมนะ เพราะว่าค่าดงค่าดองเขาตกลงกันแล้ว ทางเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาตกลงกันเนาะว่า หมูบ่หรืองัวบ่แล้วก็ ทางเคยจะหามาให้บัดนี้สมมุติว่าเงิน10,000เนาะสมมุติเงิน10,000งัวตัวหนึงบัดนี้ ทางงัวก็มามอบให้เจ้าสาว ทางเคยมามอบให้มื้อนี้ละ สมมุติมื้ออื่นเพิ่นก็คั่วแต่เช้าละ หรือบ่ก็คั่วตอนแลงเลยเนาะ ติดตามชมเป็นแต่ละ EP เด้อท่านผู้ชมเด้อ การเตรียมงานของเผ่าบลูเนาะ เนี่ยน้องๆเพิ่นก็ไปตักน้ำ เบิ่งๆเพิ่นไปเอาน้ำก่อนท่านผู้ชมเนาะ
เยอะ
ตามน้องๆเพิ่นมาเอาน้ำ
แต่รอ รอดเมื่อ
น้ำลิ้นแต่ภูเขาพุ่นละ ทางพุ่นละ
ตอนฝึก
เดือน4เดือน5แห้งน้ำ ช่วงนี้ได้อยู่น้ำใสน้ำอาบ
สามลึก
เอาน้ำกิน น้ำใส่มาหาบเนื้อเตรียมดอง
คือจะ มือพยาเด้อ
ถือว่ามาหิวน้ำกินเอาเทื่อละตุกบ่นี่นะท่านผู้ชม เนาะ มาเอาอยู่ลงมาเอาอยู่ มองบ้านนี้มอง
แต่เบอร์เจ้าเล่าด้วย
เป็นการเตรียมงานของ เตรียมงานแต่งของชนเผ่าบลูท่านผู้ชมเนาะ กายเบิ่งเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช็อตเป็นช็อตเนาะ การเตรียมงานของพ่อแม่พี่น้องชาวเผ่าบลูเฮา ในหมู่บ้านที่บ่มีไฟฟ้าเนาะ ก็มานำตามมานำน้องใจแหละท่านผู้ชมแต่ว่าเขตนี้บ่จ่อยก็ เคยมาหลายเทื่อหลายที่หลายครั้งหลายคราวแล้วแต่ก่อนเนาะ งานแต่งเนี่ยเฮาบ่ฮู้ดอกว่าสิได้มาหรือบ่บ่มั่นใจเนาะท่านผู้ชมเส้นทางเข้ามาโอ้โคตรลำบากเลย รถปิกอัพรถหยังนี่รถกระบะกระบงกระบะนี่บ่สามารถเข้ามาฮอดได้ดอก เนาะมีแต่มอเตอร์ไซค์แหละเข้ามาก็คือเห็นแหละข้ามมา ข้ามน้ำเซเข้ามาข้างในท่านผู้ชมเนาะ ตอนเช้านี่น้องใจบอกโอ้สุดยอดเลยบรรยากาศ ก็เจ้าลุกมาตำข้าวเมิดบ้านเลย ถือว่าหาชมได้ยากแบบนี้เนาะ แบบนี้ต้องเป็นคลิปของแนวแบบวิถีชนบทเนาะแนวชนบทคือบ่จอยเคยนำเสนอแต่ข่าวตะกี้แต่ก่อนนะท่านผู้ชมเนาะแต่ช่วงนี้ ข้ามมาเป็น สะพานบุญแล้วบ่ได้ค่อยเข้ามาแบบนี้บ่มีเวลาเด้เฮาได้รับสะพานบุญ ก็เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานให้เพิ่นก็บ่ค่อยมีเวลามาแบบนี้เพราะฉะนั้นเข้าไปเบิ่งงานแล้วจะได้ออกมาเข้าเบิ่งงานแล้วจะออกมาจึงสามารถไปถ่ายทำแบบนี้ได้ท่านผู้ชมติดตามเป็นแต่ละ EP แต่ละ EP เด้อท่านผู้ชมสำหรับ EP นี้ เฮาจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อสำบายดี